สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นกด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกนะคะ ตอนนี้นะคะน้าแตก็กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลหรือคลิปไลฟ์สดนะคะ ของน้าแตบ้านกกอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมกันนะคะน้าแตพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
มันเป็นพี่สาวกูเข้าใจไหมไอ้ควาย กูรู้ประวัติมึงทุกระเบียบนิ้ว ไอ้ส้นตีน แต่ไม่พูด ทำไมถึงไม่พูด เข้าใจไหมถ้าพูดไป มันจะรู้สึกว่า ทำไมต้องไปรังแกเขา ถ้าแน่จริงมึงโพสต์ด่ากูเนี่ย มึงอย่าลบคลิป เข้าใจไหมครับ คนจริงเนี่ย มึงโพสต์ปุ๊บมึงอย่าลบ มึงมาบ้านกกอกมึงเดินมาบ้านกูมึงรู้จักไหมบ้านตาชาญยายสมควรอ่ะมึงรู้จักไหม มึงเข้ามาถามกูว่า มึงมีปัญหาอะไรกับกู มึงต้องการขอทานยอดวิวใช่ไหม ได้ข้อมูลไปมั่วๆอยากออกทีวีนักใช่ไหม มาด่าครอบครัวเนี่ย มาด่าครอบครัวตาชาญเนี่ยสมควรเนี่ยมึงอยากออกทีวีเหรอ มึงดังมึงอยากไปขายผ้ามึงเหรอ ไอ้ส้นตีน มึงบอกว่าไงนะ บอกว่า เอาเนี่ย ไอ้บักกะลอกมึงลบเพจร้านแม่ชมพู่ใช่ไหม กูลบตรงไหน มึงรู้ได้ไงใครบอกมึงมึงเสิร์ชเข้าไปหาในโลกออนไลน์น่ะใน Facebook น่ะไอ้ควายก่อนที่จะด่ากูน่ะ มึงพิมพ์คำว่าร้านแม่ชมพู่น่ะ มันจะขึ้นไหมถ้ามึงพิมพ์มึงเสิร์ชหา แล้วมันเจอร้านแม่ชมพู่มึงก็ ใช้สมองไอ้ส่วนขี้เล็บมึงน่ะมึงดูที่ว่ามันยังมีเพจอยู่ไหม ไอ้ส้นตีน เพจมันก็ยังอยู่ มึงยังมาบอกว่าลบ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 ควายอะไรมึงมีการศึกษาไหมส้นตีน โกหกคนอื่นได้แต่โกหกคนอื่นไม่ได้ เขาพิมพ์ลงไปใน Facebook น่ะเพจร้านแม่ชมพู่มันยังขึ้นอยู่ มันยังมีคนติดตาม180,000มึงเอาสมองส่วนไหนคิด ว่าเพจโดนลบไอ้ควาย มึงฟังกูแล้วมึงบันทึกคลิปกูไว้ กูไม่ลบเข้าใจไหม มึงอย่ากระจอกมึงด่าแล้วมึงลบมึงลบทำเหี้ยอะไร มึงบอกว่าไงนะกูนี่นะ ไปด่าแม่ชมพู่อยู่หน้าบ้าน ใช่ไหม กูไปยืนด่าแม่ชมพู่อยู่หน้าบ้านมึงไปขอดูกล้องวงจรปิดพี่สาวกูดิ ใช่ไหม กล้องวงจรปิดมีกล้องอยู่4ตัวมึงเดินเข้าไปแล้วถามว่าแม่ชมพู่ขอดูรีวิวย้อนหลังหน่อยสิ ว่าน้าแตมันเดินขึ้นไปด่าแม่ชมพู่จริงไหม สมองมึงน่ะมึงไปถามแม่มึงสิ หรือมึงดูย้อนหลังไม่ได้มึงมาถามกูเนี่ยเดี๋ยวกูกู้ข้อมูลให้ มึงไม่มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมมึงมาถามกูสิ ไอ้ควาย มึงอย่าบอกว่านี่14วันเดี๋ยวมันลบข้อมูลลบฮาร์ดดิสก์กูกู้ได้ แม้กระทั่งยันวันแรกเลย มึงมาถามกูสิ แล้วมึงจะรู้ว่าวันนั้นน่ะมันคือวันอะไร กูไปพูดอะไรกับพี่สาวกูบ้าง มีไหมที่กูไปด่า ยืนไปด่าพ่อด่าแม่พี่สาวตัวเองเป็นบ้าเปล่า ไม่มี มีข้อมูลไหม ไอ้กระจอก กล้องวงจรปิดมีใครติดให้ครับ มึงไปดูเลย ด่าคนอื่นได้มึงอย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่มีมันสมองไอ้ควาย แล้วมึงคิดนะมึงมีคำถามอีกที่กูตอบไปใน YouTube น่ะมึงไปฟัง มึงบอกว่าอะไรนะพี่สาวกูให้วันละพันเหรอไอ้ควาย ถ้าให้วันละพันป่านเนี้ย กูไม่ต้องทำหาเลยแล้ว เดือนละ30,000น่ะหมาที่ไหนเขาก็คิดได้ไอ้ควาย กูเขาบอกคำว่าน้องนะคำว่าน้อง พี่ชายกูก็ไป พี่ชายกูก็ไปอำเภอศรีสงครามมึงลองไปดูดิ มึงสตาร์ทรถจากบ้านกกอกเนี่ยขี่รถไปซื้อผ้าให้แม่ชมพู่ดิ ไปกลับน่ะ ค่าจ้าง1,000มึงจะเอาไหมมึงทำทุกวันสิ กูขับรถให้แม่ชมพู่เนี่ย กี่วันกี่เดือนกี่ปี กูเคยเรียกร้องไหมไอ้ควาย กูทำเพราะพี่สาวกู ขับรถไปส่งของให้ที่เต่างอยกูคิดเงินสักบาทไหม กูไม่ได้คิดเงินให้สักบาทหนึ่งมึงจำไว้ นี่มันน้ำใจจากน้อง แล้วกูไม่เคยยอมใคร เข้าใจไหมไอ้ขอทานยอดวิว ประวัติมึงกูไปเช็คมาหมด มึงไปอยู่กับใครมึงมีเรื่องกับคนนั้นตลอด ไอ้ส้นตีน มันไม่จำเป็นต้องไปรื้อประวัติมึงมาแฉประจานหาเลยหรอก มึงไปอยู่กับลุงพลป้าแตนมึงมีปัญหามึงมาอยู่กับแม่ชมพู่มึงหาเรื่องกู ถูกต้องไหม บุญคุณหาอะไรกูเนี่ยมึงต้องมาถามบุญคุณกูเนี่ยทำอะไรกับพี่บ้าง กระเบื้องที่ปูพื้นแม่ชมพู่น่ะใครเป็นคนไปซื้อมาให้ กูนี่พาไปซื้อไอ้ควาย ประตูหน้าบ้านเนี่ยราคาเท่าไหร่กูพาไปซื้อ กูพูดไหมกูไม่ได้พูด เพราะอะไรกูเป็นน้องไง
ก็เป็นการไลฟ์สดของน้าแตนะคะ ตอนนี้คือเดือดหนักมากเลยนะคะน้าแตสำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ